สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเราพอรวมช่างในยางสนามบินภูเก็ตอีกแล้วนะคะ ตู้ตัวใหม่ค่ะ สินค้าตัวใหม่ ลูกค้าชอบสีฟ้าค่ะ รูปลักษณ์จะคล้ายๆเดิมนะคะ แต่ไม่เหมือนทั้งหมดกับคันสีเขียว คันนี้มีที่ดูดควันด้วยค่ะ มีเคาน์เตอร์เป็นตัวยูนะคะ เปิดหน้าเปิดหลังค่ะ คันนี้กว้าง 1.50 เมตร ยาว 2.80 เมตรค่ะ ล้อสำหรับเข็นนะคะ ล้อสำหรับเลี้ยวค่ะ ด้านหน้าสามารถพับเก็บลงได้นะคะ ชั้นวางของด้านบนค่ะ หลังคา การออกแบบแต่ละครั้งจะไม่ตายตัวค่ะ แล้วแต่ลูกค้าชอบแบบไหน นี่ค่ะด้านบน พับ2ครั้งค่ะ เปิดขึ้นไปด้านบนสามารถติดป้ายใส่ได้นะคะนี่ค่ะด้านข้าง ประตูนะคะ เวลาเปิดออกมา จะอยู่ด้านข้างฝั่งนี้ค่ะ นี่ก็มีป้ายอีกอันหนึ่งค่ะ นี่ด้านหลังค่ะ ชิ้นนี้เวลาปิดเข้าไป ก็จะเป็นฝา ปิดได้ทุกชิ้นค่ะ คันนี้มีกันสาดด้านหลังด้วย 1 เมตรค่ะ ประตูด้านทางขึ้นด้านหลังนะคะ ปูพื้นด้วยไม้ค่ะ ทำความสะอาดง่าย เคาน์เตอร์วางหัวแก๊สค่ะ 3 หัว ทำที่ล็อกหัวแก๊สกันไหลด้วยค่ะ ปูพื้นด้วยกระเบื้อง ชิ้นนี้ปูพื้นด้วยอลูมิเนียมคอมโพสิตนะคะ ทำสีให้เรียบร้อยค่ะ สวยงาม ร้านพอรวมช่างในยางสนามบินภูเก็ตค่ะ 088-449-4929 สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทางร้านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ